ไม่คือเรื่องนี้มันสุดมากจริงรู้สึกว่า เป็นไม่กี่เรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าผมต้องนอนแบบเปิดไฟ แบบขนลุกจริงขนลุกมากอะคือจากความรู้สึกรู้สึกว่ามันเบียวไปหน่อยไม่รู้ทุกคนเข้าใจคำว่าเบียวไหมคุยกับบอลนดลแล้วใช้คำเนี้ยมันออกแนวการ์ตูนไปหน่อยอะแต่คิดว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริงๆคือแม่งจะโคตรหลอน แม่งจะหลอนมากๆอะ คือผมเล่นเฟซใช่ไหมแล้วไปเจอเรื่องหนึ่งที่เขาไอ้นี่ ไม่อยากเล่าเลยอะ คือ ผมไม่จำไม่ได้ว่าช่องอะไร The Ghost หรือ The Shock เลยใช่ไหมไม่รู้เขาบอกว่าแบบเป็นคลิปที่ถูกลบไปแล้ว เขา ชื่อเรื่องว่าสวัสดีค่ะ ไอ้ที่ผมบอกว่าผมว่ามันน่ากลัวจริงนะใครแบบกลัวออกไปก่อนก็ได้นะ แล้วแบบจะหาว่าแบบเฮ้ยผมว่ารังแกอะไรเงี้ยออกไปก่อนก็ได้แต่ผมว่ามันน่ากลัว จริงรู้สึกว่า คือมันเป็น feel เหมือน ไอ้นี่ จำเนื้อความไม่ได้แต่จำได้ว่า เริ่มเรื่องมันเริ่มที่สตาร์ทแบบ มีกลุ่มหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มอะไรใช่ไหม เขาแบบ เขาไปที่รถแล้วเขากำลังออกรถอ่ะเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะวิ่งตาม แบบพยายามวิ่งตามอะไรเงี้ย จนสุดท้ายอ่ะก็คือสตาร์ทรถแล้วหนีออกไปก่อนแล้วก็ไปถึงที่พัก เออ ไปถึงที่พักปุ๊บก็แบบก็นึกว่าไม่มีอะไรอะไรเงี้ยสักพักได้ยินเสียงคนเคาะห้อง แบบได้ยินเสียงคนเคาะห้องเสร็จปุ๊บ แบบ เคาะถ้าผมจำไม่ผิดเขาเคาะแล้วพูดคำว่าสวัสดีค่ะมั้งแบบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไรเงี้ย แล้วแบบคนที่เป็นกลุ่มนั้นแหละก็เลยแบบไปเปิดห้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เดินไปกับผู้หญิงคนนั้นอ่ะไม่จำไม่ได้มันลางๆอ่ะแบบว่าน่าจะไม่รู้กี่คนอ่ะเดินไปกับผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมเขาก็เดินไปปุ๊บแล้วก็แบบ แล้วเขาก็เล่าว่าระหว่างทางอ่ะผู้หญิงคนนั้นก็พูดแต่คำว่าสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยแบบแล้วก็ ไปไปเรื่อยๆระหว่างทางปุ๊บ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า <coughs> เป็นไงเรื่องกูหลอนนะดิอะไรเงี้ยแบบเรื่องของกูอ่ะหลอนนะดิหมายถึงว่าแบบ คือมันเป็น feel เหมือนแบบกลุ่มเนี้ยกำลังฟังเรื่องผีมาเขาจะงงผมไหมวะกลุ่มที่โดนผีหลอกอ่ะ เขาไปฟังเรื่องผีมาแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาไปเจอผีที่เป็นเจ้าของเรื่องแบบมาถามว่าแบบเรื่องกูสนุกไหม อะไรเงี้ยแล้วก็ไอคนนั้นที่คิดว่าโดนผีหลอกอะที่ออกไปข้างนอกห้องก็วิ่งกลับมา เอ้ยแล้วเพื่อนที่อยู่ในห้องอะก็ได้ยินเสียงคือกูเล่าแล้วกูก็งงว่ะ <laughs> ขอโทษขอโทษมันจะกลายเป็นไม่หลอนเลยเนี่ย คือคนแรกที่เดินออกไปกับผู้หญิงอะก็โดนหลอกระหว่างทางแล้วทีเนี้ยมันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่อยู่ในห้องอะแล้ว แล้วไม่ได้ไปเขาก็ได้ยินเสียงคำว่าสวัสดีค่ะ อยู่ที่นอกห้องอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเขาไม่ตอบอ่ะก็ได้ยินเสียงข้างๆหูว่าสวัสดีค่ะ ไม่เล่าแล้วมันเป็นเรื่องตลกไปแล้วว่ามันเป็นอะไรนะมันเป็นเรื่องที่ผมนอนไม่หลับนะเว้ย แล้วทีนี้สุดท้ายไอ้คนที่โดนหลอกสุดท้ายเขาก็กลับมาเจอกัน แล้วก็ feel แบบ ผีหลอก <laughs> นั่นแหละแล้วสุดท้ายเขาก็มาดูแผ่น The Shock หรืออะไรสักอย่างไม่รู้อะแล้วชื่อเรื่องอะชื่อว่าสวัสดีค่ะ ก็คือ feel แบบเหมือนโดนผีเจ้าของเรื่องหลอกอะทีนี้มันก็เลยเกิดความสงสัยว่า คือถ้าเกิดผีเจ้าของเรื่องทำได้ขนาดนั้นทำไม เอ้ยหรือว่าเขาต้องตั้งใจจะหลอกวะเขาดู powerful เกินไปอะ ผมว่าผมเล่างงว่ะ มันกลายเป็นไม่น่ากลัวไปแล้ว คนที่ออกไปก็ออกไปฟรีแล้วถ้างั้น จบเลยกูทำอะไรกูเนี่ย เฮ้ยแต่เรื่องมันน่ากลัวมากนะนึกภาพตามอ่ะแล้วแบบ คำว่าสวัสดีค่ะมันหลอนๆอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเขาจะหลอกผมก็ คงไม่หรอกก็จะมีเนี่ยมีตั้ง30,000 กว่าคนเขาก็จะเลือกหลอกสักคนหนึ่งใช่ไหมเพราะเราก็ฟังด้วยกันอยู่ แต่มันออกจะเบียวไปหน่อยนะความรู้สึกนะแต่ก็ หายแล้ว งงว่ะเล่าเรื่องผีเป็นเรื่องตลกได้ไงวะ พวกกบาลเลย คือเน็ตก็ยังกากอีกเหรอน่าจะกากเลย งั้นอีก5 นาทีไปแล้วนะอุตส่าห์ว่าจะมาทิ้งบอมให้ เพราะว่าอันอื่นมันแบบไม่ได้เลยมันบ่ได้เด้อ ก็แย่แล้วแอร์เป่าหรือเปล่า อีก4 นาทีไปแล้ว พร้อมกับคำว่าสวัสดีครับ เฮ้ยมัน delay เกินไปมาคุยไม่สนุกเลยอะ ไม่ work เลย มัน delay ไปหน่อยอะ มันไม่หน่อยด้วยแบบ กระตุกมันอยู่ตั้งแต่ต้นไลฟ์จนตอนนี้ยังมีคำว่ากระตุกอยู่อะมันเกิดอะไรขึ้น ศาสนาอิสลามไม่มีผี ไอวีนมันเบื่อแล้วนะพลิกลงเรือสองรอบแล้วนะ ต้องเล่นอะไรอันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่ทันอ่ะมัน ต้องไปตับไหนอ่ะ เฮ้ยไอบอลมาตับสักเหรอ โอ้โหตับยาวซะด้วยดิตับใหญ่ซะด้วย อ๋อต้องเล่นอยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลเหรอ มันกินยังไงวะมันก็จิ้มเข้าเลือดไม่ใช่เหรอ อย่างแขนขวาบอลน่ะโดนยังไงอย่างแขนขวาแล้วก็ต้องรอดีเลย์อีก30 วิ เอากูไปแขนซ้ายรอเลย แขนขวาแขนซ้าย แล้วไงต่อวะลืมแล้ว แล้วก็ต้องรอมันแล้วก็ต้องรอมัน <laughs> อ่ะได้เก็บไปเล่นแหมรอซักเกอร์เลย มันก็ delay หมดเลยอ่ะแล้วมันก็ delay แบบมัน delay ไปทุกอย่างเลยมันแบบมันไม่เฟี้ยวเลยอ่ะมันแบบ you know ไปดีกว่า ไปละ เปลี่ยนเน็ตอีกแล้วเหรอเน็ตเป็นไรวะ เอาเป็นว่า ก็ถือว่าได้กลับมาเจอทุกคนนานๆมาทีครับก็ คิดถึงทุกคนนะยังมีชีวิตอยู่ครับแล้วก็รูปหมดด้วย ไม่รู้จะลงรูปอะไรดีครับไม่รู้จะอัปเดตอะไรแต่ก็จะพยายามมาเรื่อยๆครับแต่ทางนี้ยังมีชีวิตอยู่ฮะ จะพยายาม มาบ่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องไปละ เรื่องผีไม่เฟี้ยวเลยวะเครียด ภาพในหัวไม่ใช่แบบนี้นี่วะ เน็ตยังกระตุกอีกเหรอเออไปแล้วก็ได้บายบายไปแล้ว บาย บายจ้า ฝันดี 사랑해요 โอปะ มั่วไปหมดแล้วบาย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  ฝันดีครับ ฝันดีแล้วก็สวัสดีค่ะ